ที่ยืนนี่ก็คือลานสามงานนะครับ อันนี้เราดึงน้ำจากคันล้อมนะครับ คันล้อม ซึ่งเราจะมาปล่อยที่ขาตัว M นะครับ พอปล่อยที่ขาตัว M แล้วมันก็จะลาดต้นไม้ นี่นะครับ ที่เราทำหลุมพอเพียงเข้าไว้นะครับ ทุกต้นนะครับ นี่นะครับลาดต้นไม้ไปเรื่อยนะครับในดินนุ่มเลยนะครับ โทษนะครับ นี่ครับคือ ดินจะนุ่มหมดทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผ่านกกทุกกกนะครับ พอผ่านกกมาแล้ว นี่นะครับ พอผ่านกกมาก็จะมาไหลลงขาตัว M นี่นะครับ นี่ครับจะลงสระอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถ่านเราก็ไม่ไปแต่ละเพราะเราขุดทำพอเพียงเข้าไว้นะครับ ส่วนทั้งฝั่งติดสามงานนะครับ เป็น นี่นะครับพยอมพยุงตะเคียนนะครับ นี่นะครับ โทษทีครับนี่ ผมถอนลมไม่ไหวเลยครับ เพราะว่า ดินยุ่ยมากนะครับ นี่นะครับ พอลาดต้นไม้เสร็จก็จะไหลลงสู่ คลองสาธารณะนี่นะครับ ยุ่ยหมดครับ ดิน ไม่ไหวครับ ดินดีครับ นี่นะครับน้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะผ่าต้นไม้ มาทุกจุดนะครับ นี่นะครับ ที่เราทำหลุมทำเบ้าเขาไว้นะครับ